แจ็ค แฟนฉันฝันเห็นเลขเด็ดสามตัวเน้นๆ แจ็ค แฟนฉันนักแสดงอารมณ์ดีที่แฟนๆต่างรู้จักกันดีในฐานะเจ้าพ่อเลขเด็ดได้ออกมาเผยความฝันสุดฮือฮาซึ่งเป็นความฝันที่ทำเอาแฟนๆต่างพากันลุ้นและหวังว่าความฝันนี้จะกลายเป็นจริง แจ็คฝันเห็นเลขเด็ดสามตัว แจ็คได้เล่าถึงความฝันของเขาผ่านทางอินสตาแกรมโดยบอกว่าเขาฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวน ยี่สิบสอง ใบ ความฝันนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เขาเดินทางไปทำบุญที่พม่ากับมดดำคชาภาพี่ที่รักและเคารพและวันนั้นยังเป็นวันเกิดของพระพิฆเนศอีกด้วย แจ็คเผยว่าเลขเด็ดที่เขาฝันเห็นคือ สองถึงศูนย์ถึงห้า และได้เน้นย้ำว่าเลขนี้เป็นเลขเด็ดที่เขาฝันเห็นในความฝัน มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างพากันวิเคราะห์และตีความความฝันของแจ็คบางคนเชื่อว่านี่คือลางบอกเหตุที่ดีบางคนก็มองว่าเป็นเพียงความฝันธรรมดาแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรความฝันของแจ็คก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆและทำให้บรรยากาศการลุ้นเลขเด็ดในงวดนี้ยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีก สรุป แจ็ค แฟนฉันได้ออกมาเผยความฝันที่เขาฝันเห็นเลขเด็ดสามตัว สองถึงศูนย์ถึงห้า ซึ่งตรงกับวันที่เขาไปทำบุญที่พม่าและเป็นวันเกิดของพระพิฆเนศความฝันนี้ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆและทำให้บรรยากาศการลุ้นเลขเด็ดในงวดนี้ยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีก